ห้า สาวสวยตัวเต็ง มิสยูนิเวิร์ส สองพันยี่สิบสาม หนึ่ง วีนาปวีณา สิงห์ทักวาน โดดเด่นมาแต่ไกลสำหรับ เอ็ม ยู ที ศูนย์สี่ วีนาจากจังหวัดภูเก็ต อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี จบการศึกษาระดับมัธยมจากโรงเรียนสตรียะลา และจบการศึกษาระดับปริญญาตรีที่สาขาวิชาภาษารัสเซีย คณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สามารถพูดได้ถึง สาม ภาษา สอง เจสซี่ กิรณา จัสมิน ชูเทอร์ เอ็ม ยู ที ยี่สิบ เป็นที่คุ้นหน้าคุ้นตากันอย่างดี สาวลูกครึ่งไทยอังกฤษ อายุ ยี่สิบสี่ ปี จบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะนิเทศศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เจสซี่โด่งดังมาจากรายการ The Face Thailand Season สอง และ The Face Thailand Season สี่ นั่นเองค่ะ สาม นลิน ฉัตรนรินทร์ โชติจิรราชัด เอ็ม ยู ที ยี่สิบเจ็ด อีกตัวเต็งที่น่าจับตามองสำหรับนรินทร์ เธอมีอายุแค่ สิบเก้า ปีเท่านั้น แต่ความสามารถมากล้น เป็นนักธุรกิจสาวอายุน้อย และเป็นบัณฑิตเพิ่งจบใหม่ จากรั้วมหาวิทยาลัยกรุงเทพ สี่ แอน แอนโทเนีย โพชิล หนึ่งในนางงามตัวเต็งที่เคยได้รับตำแหน่งมิสซูปราเนชั่นแนล สอง ปีซ้อน สำหรับ เอ็ม ยู ที สามสิบเอ็ด อย่างสาวแอนลูกครึ่งไทยเดนมาร์ก อายุ ยี่สิบหก ปี จบการศึกษาหลักสูตรนานาชาติ สาขาวิชาการตลาดและประชาสัมพันธ์ และเคยเป็นผู้เข้าแข่งขันรายการ The Face Thailand Season หนึ่ง ห้า กรองทองจันทรสมโภช โปรไฟล์ไม่ธรรมดาสำหรับสาวไทยแท้ดีกรีนักเรียนนอก อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี มีโครงการเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนและได้รับโอกาสไปเรียนที่เมืองลาโรเชลประเทศฝรั่งเศสเป็นเวลาหนึ่งปี หลังจากนั้นเธอก็ได้ทุนจากยูเนสโกให้ศึกษาระดับปริญญาตรีที่ University of Central Florida รัฐออร์แลนโด ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยเธอนั้นได้เลือกเรียนคณะรัฐศาสตร์สาขาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ก่อนจะ transfer ไปเรียนต่อที่ University of Utah และสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีด้านสิ่งแวดล้อมและการพัฒนาอย่างยั่งยืน